ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสมุทรปราการ จัดอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยยาเสพติดจิตเวชให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตในครอบครัวชุมชนสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้เปิดโครงการฝึกอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยยาเสพติดจิตเวชเพื่อลดอันตรายจากการใช้ยาเสพติดประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์พัฒนาพฤตินิสัยจังหวัดสมุทรปราการ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายค่ะ เป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติดที่มีแนวโน้มก่อความรุนแรงที่เป็นอันตรายต่อครอบครัวชุมชนและสังคม และผู้ป่วยยาเสพติดอื่นๆที่มีความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือจำนวน สามสิบ คน มาเข้ารับการฝึกอบรมโดยมีกำหนดระยะเวลา สามสิบ วันนะคะ โดยวิทยากร ครูฝึกและเจ้าหน้าที่จะให้การฝึกอบรมเพื่อฟื้นฟูพัฒนาสภาพร่างกายและจิตใจอย่างใกล้ชิด เมื่อการฝึกอบรมแล้วเสร็จ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสตส.ภาคประชาชนแต่ละอำเภอจะเข้าไปติดตามค่ะ ไปดูแลช่วยเหลือในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะ สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในประเทศยังคงเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนและสังคมโดยรวม ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสมุทรปราการได้ตระหนักถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติดมาบำบัดฟื้นฟูดูแลช่วยเหลือในด้านต่างๆและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตในครอบครัวชุมชนและสังคมได้อย่างปกติลดปัญหาความรุนแรงจากยาเสพติดในพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะ